ไปกันที่จังหวัดพิจิตรกันบ้างครับ ลงพื้นที่กันไปนะฮะที่นั่นครับเขามีการจัดมหกรรมการออมครับก็เป็นการลดความเหลื่อมล้ำระดับภูมิภาคครับรณรงค์ให้ประชาชนประหยัดและก็เป็นการส่งเสริมการออมเงินด้วยนะครับ นายกิติพลเวชกุลครับผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน เปิดมหกรรมการออมครับลดความเหลื่อมล้ำระดับภูมิภาคณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้าจังหวัดพิจิตรโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิจิตรจัดกิจกรรมขึ้นนะครับเพื่อสร้างความตระหนักให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการออมและการมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตภายในงานครับมีการจัดแสดงนิทรรศการความสำเร็จของการดำเนินการของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตและส่งเสริมการออมภาคประชาชนเวทีเสวนาหัวข้อความสำเร็จของการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตโดยภาคเอกชนและหัวข้อการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตโดยการใช้เครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตโดยภาคราชการสำหรับการจัดกิจกรรมดังกล่าวประกอบไปด้วยเครือข่าย4จังหวัดครับก็ได้แก่จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดพิจิตรครับมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า120คนครับ
กรมการพัฒนาชุมชนค่ะได้ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตั้งแต่ปี 2517 นะคะ โดยได้มีการเริ่มทดลองดำเนินการครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2517 จำนวน 2 แห่งด้วยกัน ที่บ้านในเมืองหมู่ที่ 3 ตำบลละงู อำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะ แล้วอีกหนึ่งที่นะคะที่บ้านขัวมุงหมู่ที่ 6 ตำบลขัวมุง อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ต่อมานะคะกรมการพัฒนาชุมชนค่ะก็ได้มีการกำหนดให้วันที่ 6 มีนาของทุกปี เป็นวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต แล้วก็กำหนดให้วันที่ 6 ถึงวันที่ 8 มีนาคมของทุกปีนะคะ เป็นสัปดาห์รณรงค์ในการประหยัดแล้วก็การออมของประชาชน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตค่ะ เป็นกิจกรรมที่กรมการพัฒนาชุมชนได้ริเริ่มแล้วก็ส่งเสริม รวมไปถึงสนับสนุนการดำเนินงาน มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นระยะเวลาครบแล้วคือ 49 ปีนะคะ แล้วก็ยังคงก้าวต่อไป เพื่อการบำบัดทุกข์แล้วก็ความสุขของพี่น้องประชาชน แก้ไขปัญหาความยากจนแล้วก็ความเหลื่อมล้ำของประชาชนด้วยค่ะ